นะครับก็จะมาสัมภาษณ์พี่แมงทับพลูนะครับ
ครับผม
อ่า
เห็นว่ามีประเด็นวันนี้นะครับ
ครับ
มีประเด็นเรื่องอะไรนะครับเนาะก็จะได้สอบถามกันได้
ก็ ประเด็น
อ่า
แมง
ครับผม
นะครับก็เห็นว่า
อ่า
โดนอะไรนะครับ
โดนอะไรนะสั่งปลดฟ้าผ่านะฮะ
อ่า อ๋อสั่งปลด
อืม
ฟ้าผ่าตายไหมไม่ตาย
ฟ้าผ่านะครับเนาะเอาไม่สั่งปลดฟ้าผ่า
ไม่ตายนะครับก็โอเคนะครับก็
ยังไม่ดำ
นะไม่ดำนะฮะ
อ๋อ
เห็นว่าให้ให้ให้เปลี่ยน
อ่า
ให้เปลี่ยนนะครับ
แมงออก
ให้เปลี่ยนตระกูล่
ใช
อ๋อออกจากตระกูลนี้
อ๋อ คราวนี้คราวนี้ตั้งชื่อ
ครับผม
อ๋อ
ช่องว่าอย่างไรครับ
ก็น่าจะเอาชื่อเดิมเดิมนะฮะ
อ่า
แต่ตัดไอตัวหน้าออกนะฮะ
ทัพพูชาแนล
อ๋อ
ใช่ทัพพูชาแนลนะฮะ
อ๋อ
ทับภูเฉยๆ
อ๋อ
ครับผม
คือเขาไม่ให้
อ๋อ
ไม่ให้ตั้งชื่อว่าเป็นแมงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะเขาเป็นก่อจุดกำเนิดเนาะ
อ๋อ
เขาจะเอาแมง
อ๋อเหรอ
นะ
เข้ากลับ เขาจะเพราะว่าเขาได้เขาบอกว่าเขาปั้นแมงเขาก็เอาเอาเอา
ใช่
อ๋อ
เอาตัวแมงไปเพราะว่าเขาปั้นแล้วหรือว่าจะทุบทิ้งก็ทุบไปตัวตัวนั้นน่ะ
อื ม
เหรอ
นะฮะ
เออก็ให้ทุบไป
อ๋อ
ทุบเลยเหรอป้าซอ
ให้ทุบไป
อ้าวก็เขาเป็นคนปั้นเนาะก็ต้องทุบได้
อ๋อเหรอ
อืม
อ้าวก็ทุบไปเอาแมงก็จะให้ทุบ
โอ้โห
ถึงกับทุบเลยเหรอ
นี่ทำอย่างกับ
ผมให้เกียรติเสมอนะครับผม
เออเหรอ
ก็ปสก็ให้เขาทุบไป
คุณว่าอย่างไรผมก็ต้องทำตามนะฮะ เป็นสิทธิ์ของเขา
เออ
เพราะว่าเขา
อืม
ก่อตั้งเนาะนะครับ
อืม ใช่ไหม
เอาเอาเป็นว่าผม
เขาออกความคิดเขาตั้งชื่อมานะฮะ
อ๋อ อ๋อ เหรอ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือดีแล้วใช่ไหมคิดดีแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ดีแล้วนะครับ เขานะ
คิด
ก็ดีเขาเพราะว่าผมทำตามเขานะครับเอฟซี
เหรออ๋อ
อ๋อได้
พี่แดงนะ
ทำตามเขา
ได้ติดต่อ
ครับตูมตาม
อ๋อ
ตาลายตุ่มตาม
ฮะ
พี่แมงไหมได้ติดต่อไหม
อ๋อ
ไม่ได้ติดต่อครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยคือคุย
ครับผม
อ๋อ
กันผ่านไลฟ์สด
ก็เขาเมื่อคืนนี้เขาอ่าถ่ายคลิปมานะครับ ก็เห็นในคลิปนั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วไม่ติดต่อเขาไปหา
อืม
ไม่ได้ติดต่อก็อยู่ของมัน
เราไม่ได้คุยกันทางนอกนอกก่อนนอกรอบ
ไม่คุยกันเลย
ไม่ได้คุยนอกรอบเลย
อืมทำไมไม่คุยกันก่อน
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋ออยู่ๆก็
อืม
อยู่ๆก็คำสั่งนี้ออกมาเลย
ใช่นะครับผม
เอาประเด็นอื่นมีไหมคิดว่าทำไม
แล้วถาม
แล้วแล้วตัวเองไปทำผิดอะไรรู้
ถึงต้องเป็นแบบนี้
ถาม
ไหม
อ่า
ถามเหตุผลไหม
ตัวเองเหรอ
ตัวเองว่าตัวเองผิดอะไรตรงไหน
ถามเหตุผลไหม ได้ถามเหตุผลไหมว่าทำไมถึงถึงให้เปลี่ยนทำไมถึงให้ให้ทำ
อืม เอาผิดตรงไหนตัวเองผิดไหม
อันนี้ผมก็ไม่อยากจะถามนะ เพราะว่ายังไงมันเกิดมาแล้วเรื่องมันเกิดเนาะก็ปล่อยอย่างนั้นนะ
ใช่พูดตรงๆเหมือนนั่นไปเลย พูดตรงตอบตรง
ไม่
ใช่
คือเขาให้เปลี่ยนแม่พี่แม่ครูก็เลยต้องเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยน
มันต้องมีสาเหตุสิ
มันต้องมีสาเหตุทุกอย่าง
อยู่ๆอยู่กันมาหลายเป็น
มันมีสาเหตุหมดแล้ว
ไม่ผมไม่
ปีๆแล้ว
แหละ
อยากรู้สาเหตุ
อ๋อเหรอ
เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ
อืม
อืมคืออันนี้ก็เปลี่ยนเลย
แต่ว่าชมพูก็ต้องบอกสิว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
อะไรเนี่ยเออ
ทุกคนต้องมีสาเหตุ
เออ
นะครับไม่
มันต้องมี
เออ
เป็นไรไม่
สาเหตุ
ก็มันอย่างป้าซอน่ะ
เป็นไร อืม
อืม
ก็ป้าซอก็มีสาเหตุลูกลูกลูกค้าหายหมดข้าวบูดไก่เน่าเออ
ลูกค้าหาย อ่า
มันมีสาเหตุ
อืม เหรอ
ไม่รู้แต่ว่าผม
ทุกอย่างมันต้องมีสาเหตุ
ใช่
ผมไม่อยากรู้สาเหตุนะ
เออป้า เออ อ้าว
แต่ผมน่าจะ ยังไงอะ ผมบอกไม่ถูกนะครับ
อ้าว
อ๋อ
เพราะว่าอย่างป้าซอนี่ก็ต้องมีเหตุที่เขาต้องพูดมา
คือ คืออยู่ๆเนี่ยคนเราจะมาสั่งแยกย้ายหรือว่าอ่าให้ออกไปจากตระกูลเนี้ยอ่ามันมันต้องมีเหตุผลนะเออคนเราไม่มีเหตุผลเนี่ยมันจะทำแบบนั้นไม่ใช่นะคนเรารักกันเขาจะไม่พูดแบบนี้
อันไหนรับได้ก็รับไปรับไปเถอะ พูดออกมาด้วยใจ อืม อืม
ก็ไม่รู้เขาอาจจะมีเหตุผลของเขานั่นแหละ
เออ นะ
อย่างอย่างยายซอเขาว่าให้ยายซอยายซอก็ยังรับได้
ตอนแรกก็เห็นคุยกันดีๆอยู่ ก็
ไม่รู้
เลย
ไปด้วยกันอะไรโอ้เห็นไหม
ทบภูก็ต้องรับได้ในสิ่งที่ตัวเองทำ
เออขับรถไปด้วยกันโอ้
เออ
ๆแล้ว
ถ่ายเกาะกันติดกัน
มัน
อยากถามว่า
อ่า
ยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
อืม
ก็
หลังจากนี้ต่อไป
ก็ยังไงไม่รู้นะ
เห็นเขาบอกว่านะ
ก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
เห็นคุยในไลฟ์เขาบอกว่าเขาจะไม่มาหา
เจอกันคุยกัน
นั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละ
โอ้ตามนั้นเนาะ
ก็ยังไงก็ตามในคลิปเลยอะ
ผมไม่ผม ไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยได้เชื่อนะเพราะว่าอ่า
ผมได้ยินมาว่า พี่เขาจะไม่ได้มาจำปาดงแต่หมายถึงว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันยัง
อืม อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เขาเขาพูดกันอยู่
แต่ว่าถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็คงคงจะไม่มีแล้วล่ะ
อ๋อ
ถ้าพูดว่าขนาดนี้ให้ตัดกันแล้วก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันละต่างคนต่างอยู่ก็จบ
<chuckles>
อ
ใช
แล้ว ไม่ต้องเป็นื
่
ม
แล้วล่ะเพื่อนน่ะ
เหรอ
เพราะว่าเป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้จักใจกันอีกก็
มันอาจ
อ๋อ
สมควรที่จะตัดกันแล้วล่ะ
อ๋อเหรออืม
เออ ต่างคนต่างไม่รู้จักใจกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
นานนม
เออ นานนมแล้วยังไม่รู้จัก
เออ
นมนาน
ใจกันอีก
มันต้องมีสาเหตุอื่นนะผมดูแล้วนะเออผมคิดว่านะ
เออก็เพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
สาเหตุต้องต้องดูที่สาเหตุ
เออ
เออต้องมี
มันต้องมีสาเหตุ
ครับเรา
สาเหตุ
เราก็ติ้งตะไม่ได้เราก็
เออ มันมันจะมีมันไม่มีหรอกที่จะไม่มีสาเหตุแล้วอยู่ๆจะมา
พูดไม่ได้เนาะ
ใช
ทำกันอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
่
เออมันต้องมีมันต้องมีแหละเออเหตุผล
เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละนะครับ เราเราก็พูด
เออ
ก่อนไม่ได้
ใช่ไหมว่ามัน
ครับ
อ่า
เป็นเรื่องร้ายแรงไหมหรือว่ายืมตังค์กันไม่ให้หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
มันก็คงจะร้ายนั่นแหละมันถึงได้เป็นขนาดนี้
ไม่ได้เรื่อง
อะไรเรื่องเงิน
ไม่
ร้ายแรง
เงินทอง
คนนั้นไม่
หรอก
ทองฮะ
งั้นคนก็ไม่ออกมาพูดหรอก
อา
ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
นั่นแหละ ถ้า
ใช่
เนาะ
ภูก็ต้องรู้อยู่แก่ใจ แต่พูดออกมาเลย
เออ
ใจซอก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เนาะ
มันไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ถ้าเรื่อง
อ๋อไม่มี
นะครับ
ไม่ร้ายแรงนะถึงขั้นจะต้องตัดแมงนะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เรื่องอะไร เออ
อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะครับ
เออ
แต่ว่าผมน่ะ ความคิดนะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องกระยิดกระหย่อนมาเรื่อย ๆ
กระยิก
อ๋
นะ
กระยอนนะมัน
อเขาเรียกว่าสะสม
มันก็น่าจะอภัยกันนะเพื่อนกันน่ะ
สะสมแต่ว่า
อืม
อืม
มันก็หลายครั้งเลย ใช่ไหมล่ะ
หลายครั้งหลายครั้งนี่ใครเป็นคนเริ่มทำเนี่ยเออเอา
ก็อยาก ไม่รู้ มันก็มีหลายประเด็นมาเรื่อย
อ๋อมีหลายประเด็นว่าใครผิดใครถูกหรือว่า
ๆอะไรเรื่อยๆ ใช่
สะสม
ต่างคนต่างถูก
ใช่
สะสมมาเรื่อย
ใช่
เออถ้าไม่มีคนผิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ
ก็เห็นนี่ไหม ก็พี่แดงก็สังเกตไหมว่า
เออ
เกิดเรื่องหลาย ๆ ราวเนาะ drama มันเกี่ยวเนื่องกันเรื่อย
เออ อืม
ๆ เลย
เรื่องอะไรมั่งเป็นต้นว่าเดี๋ยวเอาไปไปกรุงเทพ
หน้าหนึ่ง
อ่ะล่ะ
ใช่
อ๋อเรื่อง
คนเรามันสะสมมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะ
อ่าสะสมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะอันนั้นก็เข้าใจดี
เอานี่ก็ ทีนี้ก็
ผมก็ถามอยู่แล้ว
ทุบมันแล้วทีนี้ก็สะสมก็ทีนี้ก็สะสมกันแล้วก็ทุบแล้วก็แตกแล้วทีนี้ก็
เออ อืม
ต่างคนต่างอยู่เนาะ
ถูกต้องนะครับ
เออไม่ต้องมาปั้นแล้ว
เหรอ
เพราะว่ามันปั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน
อืม
ใช่
เยิ้มไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็
อา
อ๋อ
ต่างคนก็ต่างไม่บอกเหตุผลก็ไม่ต้องพบกันแล้วล่ะ
อืมไม่ไปตากแดดให้มันแห้งหน่อยมันหมาดแล้วเขามาปั้นใหม่
โอ๊ยอย่าเลยตากแดดมันก็แห้งมันก็ไม่เหมือน
เพราะว่ามันถึงขั้นต้องทุบกันแล้วก็
อา
ก็ ก็ต่างคนต่างไป
อ่า
อื ม
เออต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง
ว่า
เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเจาะแจ๊ะกันอีก
ครับผม
อืม
คือเห็นหน้ากันก็เชิดเข้าไป
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ต่างคนก็ต่างเชิด
อ้าว
มันจะเชิดได้ยังไง
ไม่คุยไม่คุยกันเลยเหรอป้าซอ
เออ
ก็ก็เอาก็ก็ก็ถึงขั้น
ต้องคุยกันบ้างสิ
เราก็ต้องทักทายกันบ้างสิ
นี้แล้วอ่ะก็ไม่ต้องพูดกันแล้วถ้าเป็นยายซอ
อืม เวลาขี่มอไซค์ไปเจอรถเขาเสียอยู่เนี่ยเราต้องมาช่วยเหลือกันไหมอะไรหรือเปล่าหรือว่าขี่ผ่านไปแบบคนไม่รู้จัก
แต่ถ้าแมงนะป้าไม่รู้แต่ถ้าเป็นยายซอถ้าพูดถึงขนาดนี้นะป้าแล้วก็
เอาเพื่อนกันนะเป็นเพื่อน
เออ
ถ้าป้าเป็น
กัน
อืม
ถ้าสมมุติเป็นป้าแล้วจะป้าจะทำ
ถ้าเป็นผ้าคือจบนั้นคือเขาอยากจบก็คือจบ
โอ้จบ
อ่
ถ้าถึงพูด
กัน
า
ถึงขั้นนี้สำหรับป้านะ
อืม
อ่
ไม่คุยกัน
แต่ถ้าแมง
า
เลย
ทับพลูนะไม่รู้
โอ
เออแต่ถ้าป้าคือเขายอมตัด
้
อีตัวแมงออกแค่สามตัวเนี่ยเออคือจบก็คือจบไปก็ต่างคนก็ต่างอยู่
อืมมา อืม
ต่างคนก็ทำคอนเทนต์ของตัวเอง
ครับผมก็ป้าซอย
อืม
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่เนาะควรที่จะ
ก็เองไม่ได้เป็นนามสกุลเขาแล้วนี่เองจะไป
ก็
อะไรล่ะ
อืม
เออก็ตระกูลแมงก็เขาก็บอกแล้ว
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเองก็
อืม
ตามที่ป้าพูดนี่แหละจะไม่ได้ไม่มีเรื่องกันอีก
นะ
ครับ
เอฟ ซีก็เข้าใจนะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุกันยังไง
อืม แม่เลิกกันนี่มันไม่ใช่เลิกง่ายๆเพราะเราคบ
ถูกต้องนะครับ
เออแต่ว่าถ้าเราจะตัดก็คือตัดออกไปเถอะมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
กันมานานแล้วใช่ไหมล่ะ เออ
อ่า
อีก
ใช่ไหม
ฮะ
เนาะคือจบก็จบไปเลย
เขาอาจจะโกรธช่วงนี้แหละ แมงกะบี้นี่เขาโกรธเอาพูดง่ายๆนะ
เออแต่ป้าไม่รู้หรอกว่าสาเหตุจากอะไรแต่มันก็คง
เขาเขาโกรธง่ายแต่หายเร็วนะผมเข้าใจเป็นอย่างนั้นเอาจริง
ไม่รู้แต่ว่าทำคอนเทนต์
เออ
ถ้าทำคอนเทนต์ไม่น่าที่จะสมควรที่จะทำ
คือรู้กันอยู่สองคนน่ะถ้า
นะฮะ
เออ
ไม่อธิบายก็ แต่รู้กันอยู่นั่นแหละให้มันอัดกันตายทั้งสอง
อืม
อืม
คนนั่นแหละ
นะ
ถ้าคนโน้นก็ไม่ตอบคนนี้ก็ไม่ตอบไม่รู้สาเหตุก็
อืม
ผมไม่อยากจะตอบไงคือ
อัดกันตายกันไปสองคนนั่นแหละ
ถ้าก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ
เพราะ
อืม
ไปตามนะ
ฉะนั้น ยายซอก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะจ๊ะจะ
อืม
แมง
อืม
แมงกะบี้แล้วก็ทบภูยายซอก็ยังรักเหมือนเดิมนะมากินข้าวบ้านยายซอก็ได้น
อืม อ
อ่า
ะโอเคนะ
ื มอืม
เออ
อืม
ใช่ไหมอันนี้
ตุ้มตามหลับแล้วน่ะโอ้โหสัมภาษณ์ยังหลับ
<laughs> วันนี้ไปนอน
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณนะคะแปดนาทีแล้วค่ะ
อากาศมันดีฝนมันตก
อ๋อเหรอ
โอเคค่ะตุ้มตามเริ่มนอนแล้วค่ะตุ้มตามเริ่มเริ่ม
มันก็ฟัง อืม
โอเคครับประมาณนี้เนาะพี่แดงมีอะ
ตาขยิบขยิบแล้วขอบคุณนะคะ
อ่า
ไรถามอีกไหม